สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องการนำเข้า ตอนนี้นะครับ ข่าวดีมาแล้วนะครับ อนุญาตให้นำเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาเข้ามานะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่คือ M109E นะครับ ท่านสังเกตนะฮะ แคมนะครับมี2ตัวนะครับ แล้วก็ มีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยก็คือยิงลูกดอกได้และยิงลูกเหล็กได้นะครับ วิธียิงลูกเหล็กก็คือใช้ลูกเหล็กเนี่ยติดเข้ากับแม่เหล็กตรงนี้เลย นะครับ แต่ต้องเอา เรสออกนะครับ ขันตัวนี้ออก นะครับ ขันเรสออกเพื่อที่จะไม่ให้ขวางลูกนะครับ ไม่งั้นเวลายิงไปเนี่ย โอกาสที่ ลูกจะไปชนกับเรสมี นะครับ ก็จะสามารถยิงลูกเหล็กได้นะครับ ความเร็ว ลูกเหล็ก8มิลอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ400 ฟุตต่อวินาทีไม่แน่ใจนะครับ วันนั้นมีผลการทดสอบอยู่นะครับ ส่วนลูกดอกนะครับ ก็ยิงเหมือนธนูปกตินะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ ปกตินะครับ ยิงปองยิงปลายิงอะไรได้ดังนั้นนะฮะ ขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับ ความเร็วของลูกดอก 400 เกรนอยู่ที่ ประมาณ 300 กว่านะครับ แรงดึงเนี่ยปรับได้ตั้งแต่ 30 ไปจนถึงประมาณ 60 ปอนด์นะรายละเอียดเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ แล้วก็ระยะดึงก็ปรับได้นะครับ มีระยะให้ปรับอยู่ตรงนี้ โรงงานนะครับ เป็นการหล่อขึ้นรูปนะครับ ชิ้นงานหล่ออลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งชิ้นนะครับ ด้านบน ลิ้มนะครับ เป็นไฟเบอร์กลาส ตัวนี้นี่ เร็วแรงพอสมควรนะครับ อยู่ในบ้าน ยิง คงไม่จะสะดวกนัก เดี๋ยวจะลองยิงดูสักที นะฮะ ลองยิงดูสักที เป็นไงครับเสียง ดังฟังชัดนะฮะอันนี้เป็นการเปิด เรืองแสงของศูนย์หน้า ตอนนี้ก็ นะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ line ID 0860809669 นะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ราคาอะไรยังไงนะครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้ น่าเล่นนะครับแล้วก็ครอบคลุมวัตถุประสงค์ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ M109E นะครับ ของจะมาแล้ว นะหลังจากที่ติดขัดกันไปนาน ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ออกแบบมาให้ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา โอเคครับ สวัสดีครับ